ที่แก้ปัญหาดินแข็งดินแน่นของสวนต้อมอะเนาะฝั่งนู้นที่เห็นอยู่เป็นแดงอโยธยาแปลงใหม่นะ แต่ที่เดิมเนี่ยทำอ้อยมาตั้งแต่รุ่นพ่อครับ ดินแน่นแข็งเป๊กต้องจะใช้กัปตันฮิวมิกนะอ่าสองร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร แต่ทีเนี้ยพื้นที่ต้อมมามันประมาณสองไร่กว่าๆแล้วใส่ไปแปลงหน้านู้นด้วย รวมแล้วต้นฝรั่งประมาณสี่ห้าร้อยต้นได้เนาะรวมฝรั่งส้มทุเรียน ต้องจะใส่ในถังปุ๋ยเนี่ย เที่ยวละสองร้อยกรัมรอบหนึ่งประมาณครึ่งถุงนะครับ แล้วก็เอาน้ำผสมแล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำนะผสมน้ำไปเลยนะต้องก็เปิดปั๊มแล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำเลย เนี่ยตัวฮิวมิกก็จะไปช่วยคายอนุภาคดินทำให้ดินหลวม แล้วก็ยิ่งใส่ไปพร้อมกับปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่นะ ยิ่งช่วยให้ดินเนี่ยจับปุ๋ยได้ดีขึ้นเราก็จะประหยัดปุ๋ยได้ เนี่ยเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะต้อมก็ใช้อยู่แบบนี้เดือนละหนึ่งครั้งซองนึงอ่ะสำหรับต้นฝรั่งสี่ห้าร้อยต้นเนี่ย เดือนละหนึ่งครั้งก็ทำให้ดินร่วนซุยขึ้น แต่ที่สำคัญอย่าลืมคลุมฟางห่มดินนะ พี่ๆท่านใดสนใจกัปตันฮิวมิกเนี่ยต้องทิ้งพิกัดไว้ในตะกร้านะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปละ สวัสดีครับผม